ใบเฟิร์น ควง นายณภัทรให้กำลังใจเพื่อนสนิท ปอป้อ ติดขอบสนามแบดมินตัน เป็นคู่รักที่หวานถี่ๆมีโมเมนต์น่ารักให้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาว ใบเฟิร์น พิมชนก กับพระเอก นายณภัทร โดยเฉพาะพักนี้จะเห็นทั้งคู่ตัวติดกันตลอด เรียกว่าอยู่ในโหมดคลั่งรักกันสุดๆ ล่าสุด สาวใบเฟิร์น ก็ควง นายณภัทร ไปเชียร์ติดขอบสนามแบดมินตันเพื่อให้กำลังใจเพื่อนสินค้า ปอป้อ ในศึกการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์ โอเพ่น สองพันยี่สิบสาม แม้งานนี้จะพ่ายแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปอย่างหวุดหวิด หนึ่งถึงสอง เกมแต่กำลังใจดีๆ จากเพื่อนซีก็ทำให้ปอป้อไม่ท้อ โดยปอป้อ ได้เผยภาพแชร์โมเมนต์พร้อมระบุข้อความว่า My Lovely Supporter